สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายความฝันที่เกี่ยวกับงูกันนะคะ งูในความฝันมักมีความหมายหลากหลายขึ้นอยู่กับบริบทของความฝันและความเชื่อส่วนบุคคล ด้านบวก งูอาจเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง การเติบโต หรือการเริ่มต้นใหม่ คล้ายการลอกคราบค่ะ งูสื่อถึงพลังอำนาจ ปัญญา และการฟื้นฟู ตามความเชื่อทางจิตวิญญาณ ในทางด้านลบ อาจหมายถึงความกลัว อันตราย หรือศัตรูที่ซ่อนเร้น งูอาจสื่อถึงการถูกหลอกลวง หรือเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจ บางครั้งการฝันถึงงูนั้นขึ้นอยู่กับสีของงูในความฝันค่ะ ฝันถึงงูสีเขียว โอกาสใหม่ หรือการเติบโต ฝันถึงงูสีแดง อารมณ์รุนแรง หรือความหลงไหล ฝันถึงงูสีดำ อันตรายหรือความกลัว ฝันถึงงูสีขาว คือความบริสุทธิ์ หรือการเริ่มต้นใหม่ การฝันเห็นงูสามารถตีความได้หลายแบบ ขึ้นอยู่กับลักษณะของงู พฤติกรรมของมัน และความรู้สึกของคุณในความฝันค่ะ ความหมายทั่วไปมีลักษณะดังนี้นะคะ ความหมายเชิงบวก งูเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง อาจหมายถึงโอกาสใหม่ การเริ่มต้น การเติบโตทางจิตใจ งูที่แสดงถึงพลังและปัญญา ถ้าคุณไม่กลัวงูในความฝัน อาจหมายถึงคุณกำลังได้รับพลังอำนาจหรือการปกป้อง การฝันถึงงูสีทองหรืองูสีขาว เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภ ความรู้ หรือการพัฒนาทางจิตวิญญาณ ความหมายเชิงลบของการฝันถึงงูนะคะ งูไล่ล่าหรืองูถูกกัด อาจหมายถึงความกลัว อันตราย หรือศัตรูที่แฝงตัวอยู่ในชีวิต งูสีดำหรือสีแดง บางครั้งเกี่ยวข้องกับอารมณ์รุนแรง การถูกหักหลัง หรือความขัดแย้ง งูพันร่างหรือรัดตัว อาจสื่อถึงความเครียด ความกดดัน หรือปัญญา หรือปัญหาที่ควบคุมไม่ได้ พฤติกรรมของงูในความฝัน งูเลื้อยผ่านไป หมายถึงปัญหาจะคลี่คลาย หรือคุณอาจจะพ้นจากอุปสรรค งูแสดงท่าทางเป็นมิตร สื่อถึงโอกาสดีหรือความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น งูกำลังลอกคราบ เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นการฝันเห็นงูไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีเสมอไปนะคะ บางครั้งเป็นสัญญาณของการเติบโตหรือโอกาสใหม่ในชีวิตของคุณก็ได้ค่ะ หรือในทางความเชื่อเกี่ยวกับการทำนายฝันนั้น ฝันเห็นงูมักถูกตีความเชื่อมโยงกับตัวเลขดังนี้นะคะ เลขมงคลจากการฝันถึงงู เลขเด่น ห้า หก เลขสองตัว ห้า หก หก ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า เลขสามตัว ห้า หก เก้า ห้า หก หก และ ห้า ห้า เก้า ค่ะ การตีความตัวเลขจากลักษณะของงูในฝัน งูตัวเล็ก เลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า งูตัวใหญ่ เลขห้า เลขหก เลขเก้า งูหลายตัว เลขแปด เลขเก้า งูเลื้อยเข้าหา เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด งูพันร่างหรืองูกัด เลขศูนย์ เลขหนึ่ง และเลขหกค่ะ ความหมายของความฝันเห็นงูนั้นอาจจะแปลได้หลากหลายนะคะ อีกทั้งบางคนชอบฝันเห็นงูเผือกหรืองูสีขาว มักถูกมองว่าเป็นความฝันดีและมีความหมายเชิงบวก โดยเฉพาะในเรื่องโชคลาภค่ะ ความหมายของฝันเห็นงูเผือก โชคลาภและความมั่งคั่ง อาจมีโชคด้านการเงินหรือได้รับโอกาสดีๆ การเปลี่ยนแปลงเชิงบวกอาจเป็นสัญญาณของการเติบโตทางจิตใจหรือการงาน การคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ งูเผือกมักถูกมองว่าเป็นสิ่งสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ อาจหมายถึงมีสิ่งดีๆคอยป้องกัน ปกป้อง เลขมงคลจากการฝันเห็นงูเผือก เลขเด่น ห้า เก้า เลขสองตัว ห้า เก้า ห้า หก เก้า ห้า เลขสามตัว ห้า หก เก้า ห้า เก้า ห้า หก ห้า ห้า ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ